ออกมาไว้ ออกมาย่าน ย่านเห็นคนย่าน
นี่ก็คือกางเกงที่ผมเอามาให้
<laughs> เพิ่นเอามาป่า
เอามาให้คุณแม่ปะให้นะครับ เบิ่งว่าไหนแม่ปะแบบใด เอาออกเบิ่งเลย
นี่ต้องปลา
อ๋อครับนี่แหละปะแบบนี้นะครับปะหัวเข่าเท่าไหร่ครับคุณแม่ครับ
นี่ต้องปลา นี่ค่ะ จ้ะ 20 บาทค่ะ
20 บาทผมให้แม่100เนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ซอยเหลือกันไปครับนี่เกษตรลูกทุ่งซอยเหลือ
ขอบคุณหลายๆ
ให้คุณแม่ 100 บาทสมทบเป็นค่าหัวอาหารให้น้องแมวนำ
จะได้ซื้อหัวอาหารให้แมว ค่ะปลาทูกับหัวอาหาร
ครับ ถ้ามีหลายผมก็จะให้เป็นหมื่นเป็นแสน มาละเด้อมาละเด้อเกษตรลูกทุ่ง ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเกษตรลูกทุ่งรวมกับสำนักข่าวอิสระ นะครับ ได้มีโอกาสมา เยี่ยมพี่น้องซุ่มซ่นในคุ้มร่วมใจเป็นหนึ่งนะครับ เมื่อนี้วันที่22ครับ วันอาทิตย์ที่22พฤศจิกายน 2563 นะครับ พิกัดครับพิกัดอยู่บ้านเพลียเผานะครับ หมู่ 4ตำบลทุ่งคำน้ำแสบ อำเภอวารินนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นะครับเมื่อนี้ได้เขามาเยี่ยมพี่น้องชุมชน คุ้มรวมใจเป็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาสัมผัสกับ พี่น้องที่อยู่ในชุมชนนะครับ ว่ามีความเป็นอยู่แบบใด นะครับ โดยเฉพาะบ้านของคุณยายอุไร วันเปี่ยมสูงเนินนะครับ อายุ 65 ปี ซึ่งคุณยายเพิ่นก็เป็นคนพิการนะครับ เป็นคนพิการขาแล้วก็มี น้องแมวอยู่ประมาณ9ตัว10ตัวแล้วก็หมานำอีก ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่รักสัตว์นำกันเดี๋ยวเราจะมาสัมผัส แล้วก็หาผู้ใจบุญร่วมบริจาคซอยเหลือชีวิตของสัตว์ที่คุณแม่รับอุปการะอยู่ นะครับ ก็คือชีวิตของแมวนี่แหละนะ ลำพังของคุณยายเองก็เป็นคนพิการนะครับ รับจ้างแบบใดอยู่จังใดเดี๋ยวเข้ามาสัมผัสกันเลยกับเกษตรลูกทุ่งร่วมกับสำนักข่าวอิสระ ตามกันไปเลยครับผม
มา มา ย่านแล่นคน
ครับตอนนี้เข้ามาอยู่ หมองบ้านของ คุณยายนะครับ คุณยายอุไรวรรณนะครับ ว่าเพิ่นเป็นอยู่แบบใดกับเพื่อนบ้านของเพิ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เกษตรลูกทุ่งก็สิได้นำพี่น้องมาสัมภาษณ์คุณยายนะครับ ซึ่งเป็น คุณยายที่ใจบุญนะครับเลี้ยง แมวมีน้องแมวมาอยู่นำนะครับ ประมาณ9ตัว10ตัวนะครับกับ ชีวิตหมาอีกหนึ่งชีวิต นะครับนี่ครับหมา ซึ่งอยู่ซอยคุมร่วมใจเป็นหนึ่ง นะครับพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปนี้แล้วก็มาร่วมใจกันช่วยเหลือพิจารณานะครับ ว่าคุณยายเพิ่นมีความเป็นอยู่แบบไหนนะครับ นี่ครับคุณยายอยู่พอดีครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้เกษตรลูกทุ่งร่วมกับสำนักข่าวอิสระแล้วก็เยี่ยวข่าว FIO นะครับ
ค่ะ
มา เยี่ยมคุณยายมาสัมผัสมาถามความเป็นอยู่เนาะ คุณแม่อยู่ ชื่อว่าอุไรวรรณเปียมสูงเนินเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็อายุเท่าไรครับแม่
65ค่ะ
อายุ65ปี คุณแม่มีอาชีพหยังอยู่ครับตอนนี้
ป้าผ่า
รับเย็บตัดผ้าเนาะปะผ้า
ป้าผ่าค่ะ
รายได้เป็นจังไดครับแม่
มันก็บ่ได้หลายแล้ว4-5มื้อจังได๋
4-5 มื้อจังไดงานเทื่อหนึ่งบ่จังได
เขา ก็บ่ได้มาปาซุมื้อเสื้อผ้าก็ไปขาดทุกมื้อ แต่กี้ยายรับตัดอยู่บัดแต่นี่ขามันลอยตรงนี้ก็เลยบ่ได้รับตัด
อ๋อ
นี่ขาลอยทางนี้ค่ะขามันลอย
ครับ ขาลอย
นี่ขาทางดีนี่มันจะยืนบ่ไปบ่ได้มันลอย
แม่มีจักขานี่
นี่ขาเดียว
<laughs>
กะเหยียดลงไปเพิ่นเบิ่ง
อันนี้นี่เลยขาทาง
ลองยืนขึ้นเบิ่งแม่ดู
ยืนขึ้นได้บ่ล่ะ
ขออนุญาตนะครับเพราะว่า
ยืนได้อยู่ซ้ำกันเถา
เอามาเบิ่งคนพิการนำนะครับ พิการมาแต่กำเนิดหรือจังใดแม่
บ่รถส้นน่ะ
รถส้นกัน
ค่ะไปเย็บผ้าอยู่ชลบุรีรถส้น
จักปีแล้วครับ
ตั้งแต่พ.ศ. 38
อ๋อปี38ก็หลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุเนาะแม่เนาะ
จ้ารถส้นค่ะ
รถส้นก็ถูกตัดขาบ่ครับ
จ้าจ้า
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณแม่เอาขึ้นช่วงมันขาดเบิ่งเพราะว่า
เอาขึ้นส่วงมันขาด
อันนี้มันเป็นคลิปข่าวนะครับ
ขา
จับซอยเพิ่นนี่
เอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งตัวมัน
แม่นครับนี่คือ
ยามปวดก็ห้องโห่โยสการ
ยามปวดเนี่ยติมันทรมาน
เอาอันนี้ออก อยู่ผู้เดียวบ่
ปวดหลายค่ะ
แล้วอยู่ผู้เดียว
อ๋อนี่คุณแม่เพิ่นขาขาดนะครับ
แห้งอยู่คนเดียวแห้งปวดไม่แต่ใจสิขาดเมื่อยค่ะ
มันปวด
ปวดแห้งค่ะ
เพิ่น อ๋อเวลาปวดมันจะหนาหนาวบ่
ปวดหลายๆหน้าหนาวแห้งหน้าหนาวแห้งหลายค่ะปวดตลอดค่ะแต่ว่าหน่อยหรือหลาย
ปวดช่วงนั้นหรือว่าทุกฤดู ครับ
ยานี่กินประจำ
โอเคครับตกลง
ปวดตลอดค่ะปวดแบบตลอดเลย ตั้งแต่ตัดมาปวดตลอดแต่ว่าอันคันปวดหลายๆก็หลายแห้งอดบ่ได้ก็จังได้ไปหาหมอ
ครับ ครับ
ฉีดยามันปวดตลอดแล้วบัดแห้งมาเป็นโรคซึมเศร้าแห้งเป็นบ้าคิดปานนี้ประสาท
โรคซึมเศร้าบ่ซึมเศร้ามั้งอยู่กับน้องหมาน้องแมว
อยู่ก็ซึมคือเก่าคันอยู่คนเดียวก็เว้านำหมาน่ะ
อ๋อ อ๋อน้องแมวน้องแมว
แต่น้อยคุณหมอเพิ่นก็ให้ออกไปเล่นนำหมา
บัดนี้ ถามน้องแมวมาจั่งใดครับน้องแมวนี่
น้องแมวแต่แรกเอามาแต่บ้านตัวเดียวมันมาออกแม่แพร่ลูก
อืม
ออกมันก็เฮ็ดหมันบ่ได้จับบ่ได้เพิ่นมาสีดมันก็จับบ่ได้มันแล่นหนีจังซี่เด้ล่ะ
ครับ ครับ มันแคะเนาะแคะแคะ
มันบ่จับบ่ได้คันคนมาสิบ่ได้ถ้าบ่มีคนมันสิเต็มเลยนี่
นี่เบิดแล้ว
ต้องถามมาหลีถ่ายเต็มเลย
อืม ครับ
ถ้าเห็นคนหนีโลดถ้า
อืม
ยามมื้อเช้าได้2โมงบ่ได้กินข้าวเต็มแม่หาข้าวให้มันกิน
บัดนี้มันมาอยู่นำหลายๆสิเฮ็ดจั่งใดเรื่องอาหารการกิน
ก็แม่ก็ เย็บผ้าได้ก็ซื้อปลาทูแหน่ลางเทื่อก็
อ๋อ
ซื้อหัวอาหารคลุกใส่
มีหน่วยงานใดเขามาช่วยเหลือบ่ครับ
บ่มีค่ะ
กรมสำนักงานปศุสัตว์ก็บ่มาบ่
บ่เพิ่นก็ประกาศให้เอาไปเฮ็ดหมันเองแม่บ้าเฮาไปบ่เป็นที่ไปยากพิการ
อืม อ๋อ
บัดเพิ่นมาจับมันก็จับบ่ได้มันหนี มีแต่แม่บ้านประกาศบ่มีหน่วยใด นี่มันก็ออกอีกมันไปลี้ออกอยู่หั่นอีกข้างนั้นเนาะ
ก็ต้องจั่งซี้เพราะว่าเวลานั้นเดี๋ยวผมจะประสานงานไปถึงกรมปศุสัตว์
มันจับบ่ได้ก็
นะครับสำนักงาน
บ่ใส่ยาสลบมันเนาะมันสิจับได้
กรมปศุสัตว์นะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็พิจารณานะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปต่อให้กรมปศุสัตว์เบิ่ง
มัน ก็ออกหลายนี่ก็เขาเอาไปซอยเลี้ยงแหน่
นะครับ อยากเฮ็ดหมันเนาะอยากเฮ็ดหมันให้อยาก
อยากเฮ็ดหยังก็ได้ว่าแต่มันบ่ท้อง เฮาก็เมื่อยแต่กับประสาทเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
อืม ครับ
3เดือนออกตัวหนึ่ง 3เดือนออกตัวหนึ่ง
ดอกลูกหลายเนาะ
ฮะ
บอกมัน
ก็เว้าจังซี่แหล้ว
บัดนี้ บัดนี้มันก็จะเป็นภาระ
มันเว้าบ่เป็น
เพราะว่าลำพังก็คุณแม่ก็
เว้าซ้ำนี่แหล้ว
เย็บผ้าหาอาชีพเลี้ยงอยู่ผู้เดียว
ปะผ้านี่ล่ะค่ะ
มีครอบครัวมีสามีมีบุตรบ่ครับ
เคยมีแต่กี้ก็เลิกลากันไปแต่พุ่นล่ะแต่รถชนพุ่นล่ะก็แล้วต่างคนต่างอยู่
อ๋อมีบุตรนำกันบ่ครับ
มีสองคนเขาก็สาบสูญไปแต่พุ่นล่ะ
มีสองคน เขาก็หายตัวไปคือกัน
หายตัวไปเลยเขาก็บ่ส่งข่าว
บ่มาเบิ่งแม่เลย
เคยมีคนมาเอารูปไปลงก็คือเงียบหายอยู่เดะรูปตอนนั้นมีพวกอัน
<coughs> รูปอันใดครับ
รูปแต่น้อยๆเพิ่นนั่นรูป
อ๋อนำหา
ก็ ค่ะก็เพิ่นก็คือจั่งสาบสูญ
ตามหาบ่
แล้วก็มีรูปตอนเพิ่นอยู่ปวชปี3 อยู่
วันนี้ที่รอคอย
อ๋อ วันนี้ที่รอคอย
มันก็บ่เห็นเดะล่ะ
ได้ลงรายการวันนี้ที่รอคอย
ก็ได้อยู่ผู้เดียวเท่าคู่มื้อนี้
ก็เลยอยู่คนเดียว
ก็บ่เห็นวี่แววหยังบ่มีข่าวมีหยังมา
อืม
บ่
จักอย่าง
ครับครับ
มีข่าวเลยเดะแต่ผู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยงเพิ่นมาผู้ชายเพิ่นก็ยังบ่มา
เลยนะ
ครับผม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายก็ยังบ่มา
ไม่มีวี่แววอะไรเลย
อันนี้ก็เป็นรอบๆบริเวณบ้านนะครับ
บ้านก็บ้าน
กับมื้อนี้กับ เกษตรลูกทุ่ง
ในครัวไปถ่ายให้แหน่น่ะไปเบิ่งในครัวให้แหน่มันสิพังแล้วน่ะค่ะ
เกษตรลูกทุ่งสำนักข่าวอิสระ
บอกเพิ่นไปถ่ายให้แหน่เน่าน่ะในครัวน่ะ
สำนักข่าวอิสระนะครับแล้วก็เหยี่ยวข่าว FIO
อยากเฮ็ดน่ะบอกเพิ่นในครัวมัน
ว่ามันซองหนา
ส่วนแมวก็อยู่เทิงหลังคานะครับ
สิพัง มันซองหนามันซองเบิ่ง
ซองหน้าบ่มาซองเบิ่ง
มันก็ส่อง
นั่นในครัวน่ะไปถ่ายโลด
อันนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ซื้อว่างไดแน่ครับนี่
ชื่อบุญทรงค่ะ
บุญทรงอันนี้นะครับ
ค่ะ กัลยาจ้า
กัลยาณีเนาะอันนั้นเลยครับคุณแม่
แม่ภาพ ไอ้ภาพวงใหญ่จ้ะ
แม่พัดอ๋อพักกันอยู่ซุมชนเดียวกันนี่เนาะ
ค่ะ
ในครัวน่ะอย่าถ่ายใน
อยู่นำกันนี่ล่ะ
เป็นเพื่อนบ้านนะครับ
ครัวน่ะบอกเพิ่นถ่ายให้แหน่มันสิหักแล้ว
ครับครับผม อันนี้เพิ่นก็อยู่เดี๋ยวเด้อผมจะมาเบิ่งผาด
ในครัวน่ะก็ไปถ่ายยายนะมันสิหักทับหัวหรอกค่ะ
นี่ครับน้องแมวก็แล่นไปแล่นมานะครับนี่ก็อยู่แบบชุมชนอยู่แบบ
เขาเว้าจังซี่เพิ่นเว้าบ่ได้
ผู้ยากไร้นะครับรายได้ก็มีแค่
เงินพิการกับเงินผู้เฒ่า
เงินเดือนคนพิการนะครับเงิน
ตอนเย็บผ้า
ผู้เฒ่ากับเงินพิการนี่ได้ร่วมกันบ่
ได้ร่วมอยู่
อ๋อครับ กับเพิ่นกับคนพิการขาข้างเดียวนะครับก็เฮ็ดกินเองนะครับ บัดนี้ก็มาสัมภาษณ์ว่ามีความเป็นอยู่จังไดบ้านนี่เช่าหรือจังไดครับ
เช่าที่วัด
บ้านเจ้าของเช่าที่
แต่ว่าบ้านนี่บ่ได้เช่าเป็นบ้านเจ้าของอยู่แต่ว่าหั้งอยู่ในที่
บ้านนี่เฮาหาอุปกรณ์มาเฮ็ดเอง
จ้าเฮ็ดเอง
มาสร้างเอง
แม่นเฮ็ดเอง
เป็นที่หลวงที่วัด
แต่ว่าที่น่ะเป็นที่วัด
อ๋อครับ
ซื้อขายแบบ
บ่ได้
บ่ได้
ซื้อขายบ่ได้เป็นที่วัดของวัดสุปัตวนาราม
คือเช่า จ้ะ คือเช่ารายปี
จะบอกพี่น้องนิดนึงนะครับว่าที่วัดสุปัตวนารามวัดสุปัตเนี่ยจะอยู่ริมฝั่งมูลข้างทางซ้ายมือนะครับ พอริมมูล
เกี่ยวไว้รับเชิญ
ครับ พอที่นี่ก็ แถวบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของวัด ตามที่พี่น้องชุมชนให้ข้อมูลนะครับพากันมาอยู่นี่หลายปีแล้วบ่ครับ
อืม
แต่พ่อแต่แม่
แต่พ่อแม่เป็นร้อยแล้ว
อันนี้ก็มาเกิดอยู่นี่ก็
อยู่แต่นำพ่อนำแม่เนาะพ่อแม่ตายก็
แต่เกิดบ่
38
ค่ะแม่น
เกิดอยู่นี่เลยบ่
แม่นค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าเกิดอยู่พื้นที่
ก็พ่อแม่เฮาก็เสียไปแล้วก็ลูกเต้าอยู่แทนจังซี้นะ
ประมาณ 50 60พู้นล่ะ
อ๋อ ได้เสียค่าที่ค่าเช่าจั่งใดครับนี่
ปีละรายปี
ปีละ
รายปีละเพิ่นคิดจั่งใดครับวัดเพิ่นคิด
ปีแรกอะ ตารางวาละ 1 บาทบัดนี้ขึ้นเป็น2
ตารางวาละ 1 บาท
บาทแล้ว
อ๋อขึ้นมานี่จักปีแล้วครับ
ขึ้นมานี่ได้เพิ่งจะขึ้นได้ปีนี้แหละเพิ่งจะขึ้น
เพิ่ง จะขึ้นค่ะ
ขึ้นปีนี้บ่ครับ
จ้า
ท่านได้พากันไปเสียอยู่
แม่นค่ะ
ตารางวาละ2 บาท
ตารางวาละ 2 บาท
ค่ะ
บัดนี้อยู่ผู้ละจักตารางวา
ก็ผู้ละนิดละหน่อยผู้ลางคนก็หลายเป็นไรก็มี
ของอยู่นั่นก็ 400ค่ะ
อืม
ที่อยู่เฮียงกัน 400
คือของยาย แล้วอยู่นี่
250ก็ขึ้นเป็น 500
250บาทนี่เพิ่นเป็น500แล้วบัดนี้ปีละ 500
อืมครับ
มันบ่มันหลายติล่ะท่านได้พากันเสียอยู่
ก็ถือว่า
อันนี้ก็บ่ทันได้เสียเขาก็ประท้วงกันอยู่
ของอีนางนั่นแฮง 1,000 ขึ้นสอง
คือแบบว่ามันแพงโพดผู้คือยายอยู่จั่งซี้บ่มีรายได้คือแค่เงินผู้เฒ่าจั่งซี้
อืม
ก็บ่พอสิจ่ายค่าที่จั่งซี้นะจ้ะ
ครับครับ
ก็เลยการเป็นการประท้วงกันนำแบบคือขออยากให้
เป็นจั่งใดวัดคือมีที่หลวงหลายแท้
บ่แม่นแต่อยู่แค่นี้เด้จ้ะหม้องอื่นก็มีอีก
อืม รวมเป็น
แถวแถวอันมันทางซ้ายนั่นก็แม่นนะคะ
อ๋อตั้งแต่ปากทางพู้นมาเนาะ
มันทางซ้ายบัดนั้นแม่นเบิดค่ะ
แม่น อยู่หมู่เก่านี่ก็แม่นนี่ฟังหมู่เก่านี่ก็แม่นที่วัด
แม่นเบิดค่ะที่ ที่
นี่
อ๋อบ้านเฮานี่หมู่สี่
รถผ่านมา
แม่นค่ะ
แม่นจ้ะ
หมู่สี่ไปรวมไปถึงหมู่เก้าเป็นที่ของวัดสุปัตวนารามนะครับเป็นวัดหลวงของอุบล เก็บค่าเช่าที่กับพี่น้องชุมชนนะครับแต่แรกก็ตารางวาละ1 บาทตอนนี้ขึ้นเป็น2 บาทแล้วแต่ว่าถ้าปีต่อๆไปก็บ่แน่อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ
บ่
แม่นจ้ะ
ครับ
ได้ขึ้นไล่หนี้พุ่นล่ะ
ขึ้นตามเศรษฐกิจ
ทางนั้นก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชุมชนนะครับในฝั่งเมืองฝั่งทางวารินนะครับ บ้านนี้บ้านหยังก็
บ้านเพียเผาจ้ะ
พี่เผาตำบล
คำน้ำแซบ
ทุ่งบ่
บ่จ้ะตำบล
มีบ่มีทุ่งบ่
บ่มีทุ่งจ้ะ
ตำบลคำน้ำแซบซื่อๆเนาะอำเภอวารินชำราบ
จ้ะ อำเภอวารินจังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องนะครับเมื่อเห็นคลิปนี้แล้วครับก็เบิ่ง ซอยกันพิจารณานะครับซอยเหลือคุณยาย
อุไรวัน
อุไรวรรณนะครับเปี่ยมสูงเนินนะครับ กะบ้านก็อยู่อันนี้ไผเฮ็ดให้แต่คุณแม่เอางบมาแต่ไส
ลูกหลานเพิ่นน่ะ
อันง บอันนี้ล่ะงบอิหยังเกาะ
ไอ้แต่กี้มีงบหมู่บ้านมั่นคงเขาออมเขาหยัง
หมู่บ้านมั่นคง เพราะเดือนละ 20
อืม
แล้วเขามาออมแล้วเขาจะมีสร้างมาเฮ็ดให้
บาทเขามาอันนี้ให้ เขาเซาแล้วบัดนี้
อ๋อครับ
เขา
สร้างมาเฮ็ดให้
อันนี้งานที่คุณแม่รับภาระอยู่ก็คือมีน้องแมวครับน้องแมวตัวนี้เพิ่นอายนะครับเป็นแมวขี้อายเนาะบ่แม่นแมวแคะหรือว่าแมวแคะ
มันบ่อยู่
นี่ครับ
นั่นเดี๋ยวนั่งอันนี้มานอนทั้งหัวน่ะ
นี่ครับ
ไปแล้ว
ไปละบาด
พี่อยู่ทั้งหัวพี่ตัวนึง
นะครับ
อยู่หลังคากับซองไม่ได้ทั้ง
เลี้ยงหรอ
ปอดพะว
หัวเลย
ซุมส่วนเฮานี่ยามน้ำมันท่วมบ่
บ่ถึงจ้ะ
น้ำบ่ท่วมแม่นบ่ ครับ ฉะนั้นก็มื้อนี้กับเกษตรลูกทุ่งนะครับ ร่วมกับสำนักข่าวอิสระ มาสัมภาษณ์คุณยายนะครับคุณยาย มีรายได้อยู่ประจำก็คือเย็บผ้าเนาะยายเนาะ
ฟ้าผ่านี่ล่ะค่ะ
<coughs> ปะผ้า
นี่ได้หามือเฮาก็มาว่าบ่ได้มาซุมื้อแล้วค่ะ
โดนๆมีเทื่อ ครับครับโดนๆมาเทื่อหนึ่งเนาะ
แต่กี้ก็ตัดกันพอได้กินบัดมันตัดบ่ได้
บัดนี้เมื่อ
มันนั่งบ่ได้
เกษตรลูกทุ่งสำนักข่าวอิสระมาจังซี่คุณยายอยากจะฝากหยังไปถึงหน่วยงานต่างๆอยากให้ขอความช่วยเหลือแบบใดครับ
โอ้ยก็อยาก ช่วยเหลือพวกอาหารพวกอันใดแหน่นี่ล่ะค่ะ
อา
บอกเพิ่นไป
หารแมวบ่
อาหารทั่วไปอาหารแมวเนี่ยอันไหนทั่วไปนะคะ
อาหารแมวอาหารคนหมู่นั่นล่ะบอกเพิ่นโลด
อาหารคนอาหารแมวนั่นล่ะค่ะ
เพราะว่าช่วยเหลือผู้มีจิตใจเมตตาเนาะ
จ้ะ ค่ะอันในครัวคือกันอยากเฮ็ดมีผู้เฮ็ดให้แต่มันสิ
ก็ ช่วยเหลือสัตว์โลก
จ้ะ
เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน
ในครัวมันสิพังใส่หัวแล้วนะยายก็
ครัวก็สิพังเนาะ
บ่มีเงิน แม่นค่ะเห็นบ่ถ่ายรูปมันสิพัง
อ้าวครัวก็สิพังแล้ว
ตกต้นไม้ทับอยู่ต้นนึงมันก็บ่ ไปจ้างเขาเฮ็ดแล้วค่ะบ่มีเงิน
บ่มีเงินจ้างเนาะ
เฮาก็บ่มีผู้เฮ็ดให้บ่แล้วค่ะ มันสิพังอะตอนนั้นเพราะว่า
ครับอยู่กับน้องแมว
จ้าอยู่ผู้เดียวล่ะป่วยไข้ก็ผู้เดียวนี่ล่ะ
อยู่ผู้เดียวป่วยไข้ไปจั่งใดบัดนี้ยามนั้นอสม.เพิ่นมาเยี่ยมมายามบ่
แล้ว อสมตอนนี้อสมเพิ่นจะเอายามาให้กับบ้านอยู่ค่ะแต่คันเวลายายเป็นหนักๆยายก็เอาโทรศัพท์โทรเอา169มาเอาไป ก็ปิดบ้านไว้
บัดนี้เกิดว่าคุณแม่อยากมีหน่วยงานเพิ่นให้การช่วยเหลือคุณแม่บอกหมายเลขบัญชีมีแม่มีหมายเลขบัญชีบ่
มีอยู่ค่ะ
หาหมายเลขบัญชีมาเดี๋ยวก็ให้ ผู้ใจบุญเขาจะร่วม <coughs> เพิ่นจะได้ร่วมอนุโมทนาเนาะช่วยเหลือบริจาคแบบใดเดี๋ยว ผมบอกหมายเลขบัญชีของคุณแม่อุไรวรรณ เปี่ยมสูงเนินนะครับ
นี่เด้แม่เบิ่งบ่เป็นนี่เบิ่งนี่
เดี๋ยวแม่กลางไปโดดครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่ง
แม่บ่เป็นนี่บ่เห็นหุ่ง
เอาหน้าปกมานะครับ
แม่เบิ่งบ่เป็นบ่เห็นหุ่ง
หมายเลขบัญชีแล้วผมจะให้ที่ใต้คลิปนั่นนะครับ
แต่ว่านามสกุลมันถูกเด้อเปี่ยมสระเอปอปลายอยักษ์ยอมาเด้ คันว่าเปี่ยม
สาขาโนนผึ้งเนาะ
ค่ะ คันว่าเปี่ยมมันคนละเปี่ยมมันเปี่ยมอันนั้น
ครับ
สระเอปอปลายอเรือรอรักมอมา แม่บ่เห็นหูหมายเลขได้ก็บ่ฮู้ดอก
ครับเดี๋ยวผมจะให้หมายเลขบัญชีอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวผมไปใส่เอานะครับ
ค่ะ
ก็
แม่ก็บ่รู้
ขอความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาผู้มีใจบุญสัตว์รักสัตว์นะครับ มนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งก็เป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะครับเพิ่นก็ได้ดูแลนะครับเบิ่ง น้องแมว
ลางเทื่อยายบ่ได้กินยายก็ให้มันกินได้ปลาทูก็ได้ ยายกินข้าวกับน้ำปลาเอาลางเทื่อ
ปานนั้นบ่แม่
แม่นถ้าบ่มีบ่มีอีหลีถ้าบ่มี ยายก็เอาน้ำปลากินพอได้กินยาแล้วต้องให้เพิ่นกิน
หมาแม่นหมาตัวนี้บ่
หมายายล่ะหมาตัวนี้นางคำแพง
อ๋อหมาตัวนี้บ่ที่อยู่นำ
ค่ะนางคำแพงล่ะ นี่ล่ะพอได้
ชื่อน้องคำแพง
เออซื้อพอได้เห่าพอได้เป็นหมู่
อ๋อครับครับครับ
งูโหตัว ก็เป็นเหือนก็รักษาบ่ได้มันบ่มีเงินปัวมัน
ครับผม บ่มีเงินปัวบ่มีเงินรักษาเนาะ
ซื้อยามาฉีดก็
น้องคำแพงอายุเท่าไหร่นี่น้องคำแพงนี่
ประมาณ3 ปีได้มั้งค่ะ
3 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็ฮู้จักความอยู่แล้วบ่เฮาบ่หยัง
รู้จั กความจักความตัว
อยู่กับยายเด้อน้องคำแพง
เฮาเออ ก็เพิ่นก็นอนใต้หั่นล่ะค่ะ
อืม
ก็พอได้เป็นหมู่น่ะยามคืนเพื่อไล่แมวตัวมันกัดแมวเจ้าของ
ครับครับ
เอิ้นไล่แมวโพงให้แม่แหน่เพิ่นก็ลุกเฮ็ดประตูไว้เพิ่นเพิ่นก็ย่างออก ตู้หลังบ้าน
อันนี้ก็เป็นชุมชนของผู้ยากไร้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวก็ถือว่า สังคม
ผู้เดียวแหล้วจังว่ามัน
คนรวยก็รวยล้นฟ้า
คิดมากลางเทื่อยายก็คิด
คนจนก็จนบ่มีที่พึ่งพาอาศัย
คุณหมอว่าอย่าคิดก็
นะครับก็ฝาก
มันอยู่กัน
คลิปนี้อัน
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับบ่ว่าจะเป็นสำนักงานกรมปศุสัตว์จังหวัดนะครับ และก็ศูนย์อนุเคราะห์สมาคมช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับหรือว่าสมาคมไหนต่างๆนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับผมจะให้หมายเลขบัญชีไว้นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะครับอยากจะ โอนเงินเขาช่วยเหลือคุณยายนะครับ ก็สามารถโอนเขาได้ตามหมายเลขบัญชีครับชื่อบัญชีครับ นางอุไรวรรณเปี่ยมสูงเนินนะครับ หมายเลขบัญชีของธนาคารออมสินเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
020 185926647ครับสาขาโน่นผึ่งนะครับธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวผมจะให้หมายเลขในใต้คลิปอีกเทื่อ นะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับคลิปเกษตรลูกทุ่งกับสำนักข่าวอิสระร่วมกับเหยี่ยวข่าว FIO นะครับลงมา สัมผัส พี่น้องชุมชน คุ้ม รวมใจเป็นหนึ่งแม่เนาะ
ค่ะบ้านเพียเผา
บ้านเพลียเผานะครับโมซี
ค่ะ
ตำบล คำน้ำแซบนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
ค่ะ
นี่ครับ บริเวณสภาพ บ้านของคุณยาย นะครับ ซึ่งคุณยายอยู่คนเดียวครับพิการนะครับ เป็น ลักษณะผุพัง แล้วนะครับฝากหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องนะครับ มาช่วย คุณยายนะครับ ตามที่อยู่ที่ ให้ในคลิปนะครับ
โอ้ยมันว่างหลาย พ่อก็ตั้งของพ่อ
อืม
เออแต่มัน ฝนตกกะสาดยายกระดาเปียเบิดหัว
ครับ
ยังสิว่างห้องน้ำ
คุณยายย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่งสิย่างไปได้ส่ำใด
ย่างไปก็ไปพอปานนี้แหละ
อืม
ย่างออกหน้าบ้าน
ครับ
เฮ็ดก็นั่งบ่ได้ยายก็เอาโต๊ะมานั่งเพราะยายนั่งกับพื้นบ่ได้ ขามันนั่งบ่ได้
อืม ครับ
นี่ห้องน้ำก็พังยายอยากได้จังซี่
อืม
ช่วงนั้นบินเพิ่นให้มา5,000ก็ได้มาเฮ็ดอัน
คุณบิน
เพิ่นไปหาเพิ่นเพิ่นมาซอยเพิ่นมาน้ำท่วม
อ๋อคุณ ครับครับครับ
ยายไปขอเพิ่นมาเฮ็ดพื้นนี่ได้เฮ็ด
อืม
แต่กี้มันเป็นจังซี่ได้มันมุน น้ำมันท่วม
ครับครับครับ
น้ำฝนมันขังนี่ยาย
คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ให้มาแล้วนะครับ
นี่ได้ให้มาเฮ็ดพื้น
คุณแม่ไปหาเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเนาะ
แม่ไปหา บ่เขาไปหาเพิ่นเฮาบ่ได้น้ำท่วม เพิ่นก็ซอยนี่ก็ได้มาเฮ็ดให้เงิน5,000
อืม ครับครับ
นี่เฮ็ดตัวนี้ล่ะ
ก็โดนแล้วแต่ปีที่แล้ว
ละโดนแล้วแต่น้ำท่วมพุ่น
แต่ปีกายพุ่นเนาะ
จ้างเขาก็พันเฮ็ดเบิดซื้อของพัน
ครับผมน้ำไฟนี่เสียจั่งใดแม่
น้ำไฟก็เสียเต็มนั่นล่ะเสียเต็มลูก
อืม
เสียเต็มเลยเขาบ่ได้ลดให้เฮาหรอก
ตามหน่วยเนาะคิดตามหน่วยน้ำก็ตามหน่วยน้ำหน่วยจักบาทครับอยู่นี่
ตามน้ำก็ตามหน่วย น้ำแม่บ่แม่นหน่วยน้ำประปานี่มันหน่วยละ9 บาทเพิ่นสิให้เซาบ่ได้ประปาอันประปาน้อยเพิ่นสิให้ประปาใหญ่แฮงคัก
อืม ครับครับครับ
นี่ที่ตัวนี้มันนี่ยายมันปวกกินเบิดแล้วล่ะ มันสิพังเลยต้องมีต้นไม้ทับอยู่นี่ต้นนึง
อืม
ข้างหลังบ้าน
นี่ครับ บางทีก็เป็น
นั่นแหละมันเป็นปวกเบิดในห้องน้ำก็ปวกแล้วลูกนั่นแหละมันสิหัก
อืมครับ ครับ
มันบ่พอเฮ็ดที่ตอนเพิ่นให้มามันบ่พอได้ นี่ทั้งบ้านมันก็นี่ต้นนี้มันทับอยู่ที่
ห้องน้ำก็บ่มีประตูเนาะ
นี่เด้ห้องน้ำมันพังมันประตูมันก็บ่ มันพังเบิดแล้วล่ะลูกเอ้ยข้างหลังบ้านมัน
อืมครับ
ก็อยู่ไปจังซั่นล่ะเฮาอยู่ผู้เดียวเฮา
แม่นอันนี้คือหลังบ้าน
ค่ะเนี่ยก็ยังสิติ
นี่ก็อู่รถ
จังว่ามื้อนั้นก็ให้เขามาเฮ็ดให้
แถวนี้เขาเจ้าก็เช่าที่วัดเบิดแม่นบ่
ที่วัดเบิดค่ะที่ลูก
อืม
ตรงนี้ก็ให้เขามากวาดให้มาเขา80 บาทมันหกกว่านี้แต่
ซื้อขายบ่ได้อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆขายบ่ได้ค่ะ
เพราะว่าเขาห้ามซื้อห้ามขายเป็นที่ของเพิ่นเนาะ
นะฮะ ถ้าแม่นเพิ่นไล่หนีก็ได้หนีแต่โตคนเพราะว่าบ้านเพิ่นบ่ให้เด้
เรือนซานบ่ให้บ่
บ่ให้ให้แต่โตคนเมื่อเลย
อืมโอ้ย
แต่กับโทรทัศน์พัดลมเจ้าเท่านองน่ะเพิ่นบ่ให้เพิ่นไล่หนีมาสองหลัง
พัสดุตั้งไล่นี้แล้ว
มีหมู่ผู้ใดใหญ่ก็บ่ฮู้หมู่เก่าทั้งหมดบ่ส่งเพิ่น
อ๋อหมู่เก่าเนาะ
ค่ะ
คันซั้นอุปกรณ์ใดๆที่เราเฮ็ดก่อสร้างขึ้นนี่เพิ่นบ่ให้เอาไป
บ่ได้ออกบ่ได้บ่ให้เอาไปไปแต่คนกับของ
อ๋อครับครับครับ วัดสุปัตวนารามนะครับเป็นวัดหลวง
วัดหลวงค่ะ
เพิ่นมีพื้นที่หลวงหลายที่อยู่ฝั่งวารินนะครับพี่น้อง
โอ้ยหลาย แม่นเบิดค่ะ
นี่ผมก็เพิ่งจะทราบข้อมูลนั่นนะครับ
ยายก็แต่เนาะมาอยู่เฮาก็
ไผเป็นคนมาเก็บครับนี่
เอาไปเสียเพิ่นเองอยู่วัดค่ะต้องไปเสียเพิ่นเพิ่นว่ามาเก็บมาเฮาเด้
เอาบ่
เฮาต้องไปเสีย
เฮาไปเสียอยู่วัดบ่
ไปเสียอยู่วัดทนายเพิ่นสิเก็บ
เพิ่นมีทนาย
จ้ามีทนายสิเสียกับทนายเพิ่นทนายเพิ่นเป็นคนออกมาวัดเอง
อ๋อครับครับ
ทนายเพิ่น
ทนายเป็นคนเก็บ
ส่งกับทนายแม่นค่ะวัดเพิ่นบ่เกี่ยวมีเพิ่นมีทนายของเพิ่น เฮาต้องไปส่งทนาย
เพิ่นก็จ้างทนายเนาะ
จ้าจ้า
ฉะนั้นทุกคนต้องไปจ่ายอยู่วัด
ไปจ่ายกับทนายมีปัญหาก็มีกับทนาย
บัดนี้คุณยายไปจั่งใดบัดนี้
ยายก็ฝากเขาไปเอา
ฝากเขาไปจ่ายเอา
บาดช่วงนี้ฝากบ่ได้เพราะว่าเขาสิเฮ็ดสัญญาใหม่ของต้องไปเองมันบ่ทันได้มีไปให้เขา
อ๋อ
ทางนี้ก็เขาก็หมู่เก่าพยาบาลก็เซ็นว่าให้รถเนี่ยก็บ่ทันได้พากันไป
สิเฮ็ดสัญญาใหม่
ค่ะธรรมดาต้องไปเดือนสิงหาบัดนี้บ่ทันได้ไป
ครับผม
ตอนนี้ต้องไปเองไปเซ็นสัญญาใหม่ปีต่อปี
อืมครับครับครับ
แต่ กี้ปีสองปีไปเสียเทื่อก็ได้บาดนี้มันบ่ได้มันบ่คือเก่าเพิ่นเป็นทนายคนใหม่เขาว่า
เพิ่นให้ต่อปีต่อปี เปลี่ยนทนายคนใหม่
บ่แม่น จ้าจ้าบ่แม่นทนายเก่า
สัญญาปีต่อปีก็ต้องมาจ่ายปีต่อปี
จ้าปีต่อปีบาดนี้เพิ่นสัญญาใหม่บัดนี้สิได้ไปเอง
ถ้าผู้บ่มีจ่ายจะจั่งใดโอ้ 500 1,000ก็น่าสิมีอยู่เนาะ
ผู้ ผู้บ่มีจ่ายหลายกว่านั้นที่บ้านหลายหลายที่ก็พันก็บวกเป็นสองก็จังว่ากันอยู่ตาม
ยามบ่มีมันก็บ่มีเด้เนาะคนเนาะแม่เนาะ
ว้ายบ่มีหรอกค่ะ คือจั่งยายยังเทื่อ250บ่มียังก็เป็น2ปีไปเสียบาด
อืมครับครับผมครับ
บ่ได้ติคันสิเสียหลายย้านเขาไล่เรา
ครับผม
ไปอยู่ไสได้แฮ่ง แต่กี้เพิ่นก็ว่าสิช่วยคนพิการบาดเพิ่นว่าฟังพิการต่อต้านเพิ่นเลยบ่ช่วย
โอ้ เอาแบบว่าเดี๋ยว ผมจะมาเยี่ยมยามดูๆเรื่อยๆนะแม่
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆลูก
ครับผมขอบคุณหน่วยงานเพิ่นนะครับผู้เพิ่นสิให้การช่วยเหลือในอนาคต
ครับขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆมันก็อยู่จั่งซี้แหล้วลูกเอ้ยนี่นั่งก็นั่งบ่ได้มันนั่งแต่กี้
ครับผมขอบคุณครับคุณแม่ครับ อืม
หาโตมานั่งเฮ็ดก็ก๊อกแก๊กเอา
ครับครับ พิการมานี่ก็หลายปีตั้งแต่ปี 3 แต่ปี 38ก็ถูกตัดขามาข้างหนึ่ง
โอ้ยหลายปีแล้วแต่ปี 38 รถชนได้38 มันก็ปวดนี่ขานี่ปวดทรมานปวดมันปวดตลอด
ครับผม
คุณหมอว่าตัดมันก็ตัดเพราะว่ามันบ่ได้ตัดแต่ขาเด้แบบตรงนี้มันฉีกใส่มันออกมันขามันฉีกคืออกไก่
อืม อุบัติเหตุนี่อยู่ไสครับนี่
อยู่ชลบุรี
ชลบุรี
จ้ะชลบุรี
สมัยก่อนคุณแม่เฮ็ดอาชีพหยังอยู่จัง
เย็บผ้าค่ะไปเย็บผ้าชลบุรี
อ๋ออยู่เย็บผ้าอยู่โรงงานชลบุรี
บ่เย็บตามร้าน
เย็บตามร้านคือกัน
จ้ะแม่ไปเย็บนำร้านไปสร้าง
จังมีอาชีพติดไม้ติดมือมาเนาะ
โอ๊ยสร้างเนาะ
จะได้มาเปิด
มันก็มาเบิดอาชีพตอนบ่มีขาแล้วลูกกับป๋าก็แก๊ก
จังว่าผมว่า น่าจะ
แม่เป็นช่างใหญ่
มีหน่วยงานเข้ามาการช่วยเหลือ
ตัดผ้าตัดผ่อนดีเฮ็ดเบิดแล้วบาดนี้มันมาช่วง
ครับผม ครับผม
ขาเหมือนมันก็เฮ็ดบ่ได้บัดนั่งมันบ่สะดวกนะลูกคือป๋านี่เราป๋าได้อยู่
อืมครับ
ก๊อกแก๊กๆใส่ซิปใส่ยางให้เขาได้อยู่
อืม ครับผม ครับครับครับมื้อนี้กินข้าวกับหยังล่ะ
คันสิ มื้อเช้าแม่กินข้าวกับทอดไข่ตัวมีไข่สองหน่วย
ทอดไข่อ๋อครับผม
ก็แบ่งกับแพงไปครึ่งหนึ่ง
ครับครับอันนี้มาเบิ่งตรวจสอบข้อมูลเนาะเดี๋ยวมาเทื่อหลังก็จั่งสิมีแนวมาฝากมาต้อนเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับครับครับผมครับ
ค่ะโอ้ยโชคดีเด้อ
ครับเดี๋ยว
08 แม่บ่เห็นหุ่ง
นักข่าวก็ตาบ่ดีคือกันเด้บัด
083 425
เบอร์โทรศัพท์ของคุณ แม่นะครับ
083
083425
73 79
7379 ติดต่อคุณแม่อุไรวรรณ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เปี่ยมสูงเนินนะครับโทรมารับสายเพิ่นได้เด้อหามีหน่วยงานใดเพิ่นโทรมาสอบถามข้อมูล
ค่ะ จ้า จ้า แม่จะพกไปประจำธรรมดาแม่จะบ่พก
พกไปประจำชาร์จแบตไว้ตลอดเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเขาอาจจะ
ธรรมดาแม่จะบ่พกดอกบ่มีไผโทรมา
มีหน่วยงาน เดี๋ยวผมสิลองโทรเบิ่งช่องเกษตรลูกทุ่ง สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้อง FC ช่อง YouTube เกษตรลูกทุ่งทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไปถึงหน่วยงานต่างๆผู้เกี่ยวข้องนะครับมาช่วยเหลือคุณยายอุไรวรรณเปี่ยมสูงเนินครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
มักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่มักบ่าวบองอีสานใต้หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้น้องหักฮักจนหมดใจน้องหักฮักจนหมดใจสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เป็นแฟน โตน้องนี้คนนักแท้ผู้บ่าวข้าแม่บ้องคนชายแดนโตน้องนี้คนนักแท้ผู้บ่าวข้าแม่บ้องคนชายแดน